สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกครับ กำลังเอาตอออกครับ กำลังขุดตอครับ ดูความแรงครับ ออกไม่ออกดูกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมือจกสายโหดนะครับ อันมีหินอยู่ข้างใต้ซื้อดอก โอ้รถไถเสียออกได้ยังไงเนาะ
เอาใบดันนาดันให้มันโยกดูบ่ดันมาทางสิ ว่าดันให้มันโยกมาทางสิ
กำลัง survey ครับ
โยกตรงนะครับแต่รถไถมันเสีย
บอกมันเอาพันหนาลงอีก
ฮะ
พันหนา
ข้างหน้าโยกบ่ เอาข้างหน้ามันโยกบ่
บอกพันหนาลงอีก เวลามันหันสวิงนะ กำลังเอาตอออกครับ ดูครับยาก ขนาดรถแปดตันยังแค่นี้ ถ้ารถสองสามตันนี่กับห้าตันนี่โอ้ผมว่าหัวสักหัวคว่ำเลยครับ ดูครับการฉีกไม้ครับ ข้างพี่ไหม
ตัวอย่างว่า เกี่ยวดินฟังนี่ว่ามันจะมีแล้วนะงัดมาไหม
ไอ้บอกหันเลย
กำลัง survey ครับ ดูครับ กำลังคิดหา
ทางงานโคอยู่ที่กูได้ยากกว่านี้ กูดินฟังนึงออกแล้วอันไปงานอีกฟังนึงมันออกแล้ว
กำลังคิดหาวิธีครับ กำลังเอาตอออกครับ
ออกทางนี้บ่
ครับบ่ครับ ขอเบียร์จักขวดนี่นะ
เดี๋ยว
เงินจังไหนจะ
ไม่ดอก
จะกินอะไรได้ตอนนี้นะ
ฮะ
จะกินเอามาเติมนั่นเนี่ยใส่จักสี่สิบบาทนั่นเนี่ย
เดี๋ยวไว้มาให้ได้บ่เพราะว่าเขาสิไปบ้านไทย
ครับได้ ครับ
เพราะว่าเขาโทรมานำเขาสิแบบซาเล้งมาบ้านสิแบบรถ
ครับแล้ว
ให้ได้
ครับเดี๋ยวจะเรียนอยู่นี่นะ โอ้จับฉีกหักเลย ฉีกลากฉีกลากอย่างเดียว ออกไม่ออกครับออกไม่ออกดูครับ จะออกไม่ออกครับ ตอนนี้อยู่มาประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ดูครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมช่องมือจกสายโหดนะครับ
ตอนนั้นก็จับไปจับไป จังหลงค่ะเจ้าเด็ก
อืม ไกลแล้ว ตอนนี้ประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วครับ รถไถ มาเอาสามคันแล้วครับไม่ออกครับ ดูครับ ถือว่าใช้ดีครับคูโบต้าแต่บุ้งกีมันหลวมเร็วครับ พอเลยถมถม
ต่อยังวะ
ถมเลย พอเลย
หากเหนียวครับ
ผักแดงเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พอพอ พอไปเลยไปเลย
ง่ายป่ะของเพียง ง่ายกลับมากกว่า
ขอบคุณสังคมนับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกครับคลิปนี้ลากันก่อนครับสวัสดีครับ